กำลังดราม่าหนักมากนะคะ เมื่อคุณนิ้ง Miss Universe Thailand ได้ตอบคำถามนี้
ลูกกับสามีจมน้ำพร้อมกันแล้วคุณช่วยได้หนึ่งคน คุณจะเลือกใครงั้นนิ้งเลือกสามีเพราะว่าสามีคือคู่ชีวิตที่ต้องอยู่กันยามแก่
และตอนนี้โซเชียลก็กระหน่ำตำหนิคุณนิ้งอย่างมากมายเลยทีเดียวว่าทำไมถึงไม่เลือกลูก จริงๆ ถ้าใครได้ไปดูคลิปเต็มของรายการ Woody นะคะคุณนิ้งได้ไปปรึกษากับที่ปรึกษาว่าเอ๊ะควรจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันดีไหมมันก็ต้องมีแบบสอบถามอะเนาะซึ่งในแบบสอบถามก็จะเอาทุกวิกฤตของการใช้ชีวิตคู่มาประเมินว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะเป็นคู่กันใช้ชีวิตร่วมกันได้หรือเปล่าตอนจีบกันมันดีทั้งนั้นละฮะแต่พอคบกันไปใช้ชีวิตร่วมไปสักพักบางคนก็สันดานออกเผยธาตุแท้ออกมาอยู่กันไปสักพักก็ต้องเลิกกันอยู่ดีจริงๆการได้พบที่ปรึกษาก่อนจะตกลงปรงใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันก่อนมันเป็นเรื่องดีนะอะไรรับได้รับไม่ได้อะไรที่ตกลงกันได้หรือตกลงไม่ได้ก็จะได้รู้ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตกับคู่ที่เหมาะสมกับเราที่สุดและเมื่อเราได้คู่ที่เหมาะสมกับเราปัญหาเรื่องการมีลูกการดูแลลูกก็จะไม่เกิดขึ้นในอนาคตแล้วคุณคิดว่าการมีที่ปรึกษาก่อนแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ไปด้วยกันเลยเนี่ยแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยเป็นคุณคุณจะเลือกแบบไหนคะ
อี เผย จริง จะได้